ซื่อๆว่าสิเปลี่ยนร่างใหม่มันเปลี่ยน
โอ้นอน เอา อย่าไปหยับเข้ามา เสียวขาไก่ซะบ่ โอ้ นอนกางมุ้งดีแท้วะ <laughs> นอนกางมุ้งดีแท้วะ มื้อแลงนอนนี่บ่อาบน้ำยัง
บอกพ่อไปอาบแล้วบ่
ฮะ
อาบน้ำแล้วจ้า
อาบแล้วจ้า
สวัสดีค่ะหรือยังล่ะ
ผมคือเป็นจั่งซั้น
ผมบ่ได้เมียจักเทื่อจ้า
ผมบ่ได้ <laughs> มื้อเช้าก็บ่ได้แก้
โอ้ มันสิขาดก่อนเด้ นั่นอยู่นี่
นั่นดีบ่บาดนี้
ดีบ่
ดีบ่บาดนี้
เดี๋ยวเอื้อยก็มา เดี๋ยวพิมพ์ก็มา นั่นเด้มาล่ะ แม่นบ่ บ่แม่น เดี๋ยวเอื้อยพิมพ์มา พิมพ์มาเล่นนำน้อง เขาไม่ได้ซุ่มนำน้องในเต็นท์เด้อ โอเคบ่
แล้วก็จะทำไป สวยแล้ว
จ้า
นั่งลงดีๆ
นั่งลงดีๆ อยากกางมุ้ง
ลูกบ่เคยพ้อมุ้ง
บ่เคยกางมุ้งให้จักเทื่อ ฮะ
เพราะว่าอยู่เฮือนมันมีมุ้งลวดเนาะ มันก็บ่ได้กางแล้ว
เบิดแล้ว เอา ยุงเข้าเด้ ยุงเข้า มุดเข้าไป มุดเข้าไปในมุ้งเด้อ
มันไม่ใช่มุ้ง
อ๋อ เต็นท์เหรอ
เต็นท์ซุ้ม
เต็นท์ นั่นเต็นท์
เต็นท์ซุ้ม
ยองไปยองมา เอา
ตีออก เออ พ่อตีให้
พุ่น ตีข้างใต้พี่น้อง
ตีออกนี้ นอน นอน นอนตรงนี้ป้าทำให้น่ะ
นี่หมอน
นอนตรงนี้ป้าทำให้
บ่ต้องเอาหมอนนี่ อันนี้เต็งไว้ลูก อันนี้เต็งไว้ อีหล่าหมุนหมอนนี่
อย่าเอาตัวนี้ นั่งลงนะ
นั่งมึงพี่นี่นะ
ไล่ยุงให้พี่เน่ด้วย บอกน้องหมี
ก็มี
ไล่ยุง
ไล่ยุง
ให้พี่เน่
ค่ะ
เออ
ไล่ยุง
เออ ว้า ตบน้องด้วยเหรอ
ไม่ตบยุง
โอ้ ยุงกัดหัวพุ่น
ตบยุง
แม่ทาบซ่าแท่นบักเนี่ย
ต้องเลย อยู่ข้างนอกคนเดียวเลยนะ
เอา โอ้ย แม่ พี่เน่ ให้น้องเข้าไปด้วย
ไม่
ให้น้องเข้าไปด้วยดิ
ออกไป ไม่มีใครรักเลย
โอ้ น้อง น้องไม่มีใครรักเหรอ
งาบ แต่ว่าแม่น
ไม่มีใครรักเลย
อืม
งาบได้เป็นบางคำ
แม่ แม่ แม่
ฮ้อนบ่แม่
แม่จ๋า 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 หนูเข้าไปด้วย
ไม่ต้อง
ฮะ
เปิดพัดลมบ่
เฮ้ย
คุณแม่จะเข้าไปคนเดียว
ลูกดื้อเหรอลูก มันดื้อเหรอ เออ ให้ลูกกินนมหน่อย
บ่ลูกยางจักหน่อยขาก็อ่อน
แม่เอานม มาให้นะ
ยังก็
บ่ลูกยางจักหน่อยขาก็อ่อน
แม่นแต่คือพ่อใหญ่สมกับขาอ่อน
ขานี่มันสิอ่อน
อืม
เพิ่นบอกอียายเพิ่น
เอ้ยมันอย่าห้องไรมันหอบ
อันนั้นเพิ่นบอกเพิ่นนั่นคิดให้เพิ่นบอกว่า
อืม
จ้าจ้าจ้า
ให้พยายามย่างมันสิได้ตึง
อืม
มันสิบ่ได้ตึงมันสิได้เส้น
พ่อ มาให้ตรงนี้
จ้าจ้า
เพราะว่าขาสิบ่มีกำลัง
มาให้ตรงนี้
มึงสิหอบไปเด้
อืม
เพราะว่ามีแต่กระดูกแหม
หึ
หนังหุ้มกระดูกแล้ว ขาบ่มีกำลังเลยบ่ย่าง
ย่างได้บ่แม่ ฮะ ย่างได้บ่ ยัง โอ้ยมันก็พันได้ปานใดเด้อ
พ่อ
ต้องให้ย่างดูๆเส้นมันสิได้ยืดออก
มาถ่ายตรงนี้ พ่อมาถ่ายในถ้ำ
อืมถ่ายในถ้ำ เดี๋ยวมันก็เศร้าหนาวเดี๋ยวดอกแม่จะยัง ตอนนี้มันหนาวอากาศมันหนาว
พ่อพูดนะกับเลย
โอ้ยบอกแล้วมาแน่สู
อะไรคะ
พ่อ
จ้าจ้า
มันเบากับพอมันว่าสิบ่ไหวเว้ากับมันจังใด
พูดกับลูกให้แน่
คุยกับลูกโอ้ลูกเบบีกินนมยัง
เออคุยกับลูกให้แน่คุยกับลูกเบบี
กินกับนมยังลูกเบบี
น้องหัวร้อนไหม น้องตัวร้อนไหม
ไม่ได้
ไม่ร้อน น้องร้องไห้หรือยัง
พี่จะดอน
มันจะ
หืม
ยากินยาแล้วก็นอน
นอน
กินยาหรือเปล่า
ยาน้ำเย็นสิไปซื้อยาน้ำมาไว้อีก
ต่อไปนะ
ขี่ออกจากก่อน
ก่อนเดี๋ยวตะพูนเอาตาอาย
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวโดนยานะ
มึงอาบไปว่าเป็นบ่อน้ำ
มัน เราจุกออกเด้ว่าซั่นมันบ่ออก
อืม
แน่
ขี้แข็งมัน
เบ่งจั่งใดก็บ่ออก
อืม
ปวดอยู่ แต่ว่าตดนี่โอ้ยแม่เอ้ย
ต้นละบ่
เพราะว่าเราก็กินได้อยู่กินข้าวกินนั่น
มื้อนี้กิน
ค่อยๆกิน กินหยัง
ได้หลายอยู่มื้อนี้เพราะว่าก๋วยเตี๋ยวก็กินได้หลายเติบอยู่บาดอันอีแพรเอาอัน
อืม
นั่นให้มึงเอามาอีกก็สดกินกับข้าวพร้อม
ขนมจีน อืม เราสมเราอยากอยู่ดอก
แล้วก็จ้ำน้ำมันกับข้าวนำแม่น
อยากก็กินโลด
แต่ว่ามื้อแลงสิซื้อโจ๊กแนวมันอ่อนมาให้อีก
เฮ็ดบ่เผ็ดดอก ข้าวปุ้นซื่อๆบ่มีบ่ได้ใส่บักพริกเออ
พระเจ้ามันเผ็ดตอนแรก บ่ได้ใส่บักพริกจักอันแม่เขาเฮ็ดมาให้เจ้านี่ว่าซั่น
อืม
เพิ่นเลยจังงั้น
แต่ว่ามันเป็นปลาดุกแค่นั้นล่ะ
เอาข้าวมาให้แม่นำแหน่
ปลาดุกก็บ่เป็นหยังแล้วเนาะ
บ่มีแนวหีจักอย่างเป็นส้มผักจั่งซี้เอื้อยก็ให้กิน
อืม บ่คะลำเนาะ
บ่ได้ให้คลำอิหยัง
เราอยากกินเนาะ จักสิเฮ็ดจั่งใด
แต่ว่าอีพ่อก็บอกว่ากินเลยอยากหยังก็กินโลดส้มผักแนวมันนั่น กินลงไปให้เจ้าของล่อเข้าลงมันส้มมันแซ่บกินจ้ำน้ำมันลง
อืมอืม ขอแต่ว่ากินมีข้าวลงนำ
ทำแล้วมีกำลังก็ให้เรากิน
แม่นบ่ให้หิ เพราะว่าเราบ่ได้ปวดนำว่าโรค
แซ่บบ่ล่ะข้าวปุ้น
บ่ได้ว่าปวดนำโรคเกาต์โรคหยังอะแหม
อืม
เราเจ็บแต่สวงเราซื่อๆ
เจ็บจะสวงเรา
โรคเราบ่ได้เป็นหยังนี่ถึง
โรค เอ็นมันลงมาจองมดลูกเราซื่อก็ไปเอาขึ้นออกแล้ว มันก็สิค่อยหายไปนั่นล่ะ
โอ้สิไปปิดประตูลมมันพัดอันนี้
โอ้ เอาสลักออก
ไปห้องน้องผู้ใด
ไม่ปิดค่ะไม่ปิดมันร้อน
มันร้อนมันยินย่าย่าย่า
คอยฟ้า
เอาเอาเอา
มันต้องทำแรง
เอา
ลมพัดแรง
ลมพัด
มันพัดแรงก็ช่างมันเดี๋ยวพี่พิมพ์มา
มันเย็นมันเย็นเดี๋ยวพี่
พี่พิมพ์มาพี่พิมพ์ไม่เห็น
หนูอยู่ในนั่นเต็นท์น่ะไม่เป็นไร
พี่พิมพ์มาพี่พิมพ์ไม่เห็นพี่พิมพ์จะว่าน้องเนเน่ไปไหน เดี๋ยวเขาจะตามหา
มัน มานอนเฝ้ายากับปากยากได้ไงพี่น้อง
เมื่อคืนนี่บ่สนใจกับหลาน
เด้
เราเจ็บ
แม่นเจ็บช่วงแรงก็ไปฮอด6 ทุ่ม
อืม
บาดเพราะช่วง6 ทุ่มสิหาตี 1 คอยอ่อนแห้งลง
เข้า เออ
อ่อนลง
รับ
จัง
ยังรับดิ
ลุกขึ้นจังลุกขึ้นหาเมืองจังเอิ้นหลาน
อืม
ยามมื้อเช้าสิจังเอิ้น
ยามมื้อเช้าบาดจังเอิ้นหาหลานได้ยามมื้อเช้า
เอาไปคนเดียว
แต่ว่าแห่งลูกแห่ง
จั่งซี้แหละ
จะเจ็บอยู่
จั่งซี้แหล้วคันอยู่ได้แล้วก็หาแนมหาหลานแนม
แนมหา
บ่มีคนคุยนำเนาะ หลานก็ไปโรงเรียน
เด็กน้อยก็ไปโรงเรียนเหมือนแต่น้องเน่น้องเน่
มีแต่นี่ เดี๋ยวมื้ออื่นมื้อฮื้อก็เซาหนาวแล้วดอกย่าง ไปผิงแดด สิได้ไปออกไปอยู่นาบ่
เอาไปอยู่
ป่วยบ่อยู่นี่นอนบ่หลับแล้ว
นอนบ่หลับบ่
สิเลือกสังกะสี
เพราะ
จักเสียงหยังต่อเสียงหยัง
ไปฮึ
มื้ออื่นมื้อฮื้อ
มื อคืนถ้าแม่
มื้อคืนก็เขาเจ้าก็เริ่มแล้วเดะ
นหูดีบ่
เออ
คือว่ารำคาญลูก
แม่นรำคาญลูกหลานแล้ว
อืม
หลานหยอกกัน
อืม
เราเจ็บแหม
เบิ่งเอาไปเปิดอันโทรทัศน์ให้ย่าเบิ่งแนว
นี่หูบ่ดีก็เลยอันนี้
ไปเปิดโทรทัศน์ให้ย่าเบิ่ง
หลานขิวบ่แม่นหยังได้หลานขิวยาหม่องทาง
ยาหม่อง
ไม่อยากไปบ้านนี้ให้เตะ
เออไปโลดไปโลด
เออไปไป
มันขิวยาหม่อง ยามันท่ายาหม่อง
มันสิเปิดหนังให้เราเบิ่งก่อน
เออ เออเออ
กินข้าวแล้ว
อุ้ยป้าสิเปิดเป็นที่ไหน
ไป
น้องนอนแล้วบ่
เปิดเพลง
ฮะ
เอาเปิดให้มัน
เสียง
เปิดเสียงแนวไหน
ไปก่อนพี่น้อง